จอง ตั๋วซื้อ บัตร เที่ยวเกาะตาปูทางโน้นนะครับ ดำเนินการโดยอบต.เกาะปันหยีนะครับ เราจะไปล่องเรือหางยาวนะครับ ไปกัน3คนเขาหมาจูเขาพิงกันเกาะปันหยี เขาตะปู สนามฟุตบอลลอยน้ำถ้ำลอดเขาเขียนนะครับ อัตราค่าเรือนำเที่ยวอ่าวพังงานะครับโดย
นั่นน่ะหอยเหลือง
อบต.เกาะปันหยี
ได้ค่ะเดี๋ยวลงทางนี้เลยนะคะเรือหลังคาสีเหลือง
1,500 บาท รอเรือสักครู่ เรากำลังรอเรือนะครับตอนนี้ ลงเรือนะครับ เดินทางไปแล้วนะครับตอนนี้ เรือหางยาว เราออกเดินทางกันแล้วนะครับจะไปที่ เกาะปันหยีไปที่เขาตาปูนะครับ โดยเรือหางยาว ข้างหน้าคือเขาหมายูนะครับ ลักษณะ ทางโน้นนะครับ เขาหมายู เกาะปันหยีนะครับ หมู่บ้านไร้ดิน
ได้นะคะเสื้อใส่สบายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ อันนี้ตัวเท่าไหร่ 199ค่ะ
ประมง <laughs> เราจะไปดูโรงเรียนนะครับ สนามบอลโรงเรียน อันนี้มัสยิด หมู่บ้านนะครับ เกาะปันหยี มัสยิดเกาะปันหยีนะครับ ดารุสสลาม มัสยิดนะครับ เลี้ยงไก่บนเกาะปันหยีนะครับ สนามฟุตบอลลอยน้ำนะครับ มีนักท่องเที่ยวมานะครับ ส่วนโรงเรียนก็จะอยู่ทางโน้นนะครับ โรงเรียนเกาะปันหยีนะครับ สถานท่องเที่ยว ข้างบนนะครับ ทางโน้นก็จะเป็นมัสยิด แล้วก็หน้าผา มีสองสนาม
ของโรงเรียน
อ๋อ
สนาม ทาง ไข่มาก่อนฟิตเนส
อันนี้ original
ใช่
สนามแรก
ที่เขาจะเล่นกัน
ตอนนี้ก็จะมี คนมา นอนนะครับ รับลม
ที่บารกมินี่จะรอฮะถูกไหมมันบารกมินี่มันทั้งไอ้หุ้ย
นักท่องเที่ยวกำลังมา เยอะเลยนะครับ โอ้ฝรั่งก็มี วันนี้เราก็มีมัคคุเทศก์น้อยนะครับ แห่งโรงเรียนเกาะปันหยี มานำทีม นะครับ ที่ทำการไปรษณีย์นะครับ โรงเรียนเกาะปันหยี โรงเรียนเกาะปันหยีนะครับ อ๋อ เด็กๆโชว์เดาะบอล อันนี้สนามใหม่ของโรงเรียนนะครับ ทางโน้นก็เป็นหอประชุมนะครับ อาคารอเนกประสงค์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาคารเรียนนะครับ อันนี้ คล้ายๆกับอาคารสปช206นะครับ อาคาร1ชั้น ตรงนู้นก็เป็นอาคารอเนกประสงค์ นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็น มัสยิด แล้วก็ ภูเขานะครับที่กำบังลม ร้านน้ำพริกพันวลัยนะครับ ขายดีปลาแก้วอบสมุนไพรนะครับ น้ำพริกพันวลัย ร้านกาแฟครับ ท่าจอดเรือเกาะปันหยีหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวพังงานะครับ ขึ้นเรือลงเรือ
ไปลงไป เดินข้าม
หมู่บ้านเกาะปันหยีนะครับ นี่คือเกาะตาปูนะครับ มาถึงแล้ว เกาะตาปูในตำนาน เราจะไปเทียบท่าฝั่งนะครับ แนวปฏิบัตินะครับ เปลือกหอยเยอะนะครับ ให้ระวังหอยบาด หินย้อย นี่คือเขาตาปูในตำนานนะครับ ตั้งตระหง่านเหมือนคบเพลิงเลย ลงไป เขาพิงกันนะครับ ทางเดิน ไปเขาพิงกันนะครับ เขาตาปู เขาพิงกันนะครับ ลักษณะเป็นหิน นะครับ มาพิง ข้างบนนะครับ ณเกาะ ตาปู มาแล้วเกาะตาปู ถ้ำทะลุ สำหรับเรือแคนูนี่ แต่เรา เข้าไม่ได้มันสูง
อ๋อใช่เหรอ
ใช่
อ๋อแค่พายเรืออย่างเดียว
ถ้ำลอดนะครับ
โอ้นก
สำหรับเรือแคนู นู่นนะครับ เรือแคนู พายนะครับ น้ำเชี่ยวพอสมควร เรือแคนูนะครับ ทะลุหากันเลย เรือแคนูกำลัง พายเข้ามานะครับ
หน้าแต่ภาพมันสูงขึ้นเนาะ แต่น้ำมันไม่ใสเลยเนาะ
ครับน้ำถ้าน้ำตรงนี้ไม่ค่อยสวย
จากถ้ำน้ำลอด เราก็เดินทางต่อนะครับ ป่าโกงกางนะครับ ความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ น้ำกำลังลง ภาพวาดโบราณนะครับ เขียนสีเหมือนผาแต้มเลยนะครับ อยู่ที่อ่าวพังงานะครับ
โอ้มันมีพวกปลาโลมาด้วยป่าเห็นไหม
มีปลา
ป่า
มี อะไรนะครับ
มันมีแค่นี้ใช่ไหมคะ มีแค่นี้ใช่ไหมอ๋อเมื่อก่อนมันจะเป็น
ถึงแล้วนะครับ ถึงที่แล้วณท่าเรือ ถึงแล้วโดยสวัสดิ ไปแล้ว กลับขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยนะครับ จบทริปอ่าวพังงาแล้ว สวัสดีครับ